นี่คือการสาธิตการนำเข้าข้อมูลประเภท ซี เอส วี ไปยัง Softnix Data Platform โดยใช้เครื่องมือนำเข้าข้อมูลที่ชื่อ Dataiku สำหรับ Softnix Data Platform คือ Hadoop Data Lake Platform สำหรับองค์กรที่ต้องการใช้เทคโนโลยี Big Data ทำเพื่อทำงานเป็น Data Lake เพื่อใช้ในการจัดเก็บข้อมูลที่หลากหลาย Format สำหรับการวิเคราะห์ และเนื่องจากการใช้เทคโนโลยีของ Big Data จึงรองรับการขยายระบบเพิ่มขึ้นได้ในอนาคตตามต้องการ สำหรับ Softnix Data Platform มีชื่อย่อว่า เอส ดี พี มีคุณสมบัติสำคัญสำคัญได้แก่ Data Catalog ในส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญในการทำ Data Governance โดยรองรับการทำ Metadata Data Quality หรือว่า Data Profiling Data Lineage สำหรับในส่วนของ Data Model ใช้สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูล สร้าง Data Product สำหรับแอปพลิเคชัน และนอกจากนี้ เอส ดี พี ยังมีคุณสมบัติในการทำ Data Visualization และนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของ Dashboard เหมาะสำหรับการนำเสนอข้อมูลที่เข้าใจง่าย ไม่ต้องการความซับซ้อนอะไรมากนักสำหรับผู้ใช้ สำหรับ Data Analyst หรือว่า Data Scientist การใช้งานข้อมูลบน เอส ดี พี สามารถใช้ผ่านภาษา เอส คิว แอล เช่นเดียวกับ Database ทั่วไปได้ และด้วยความสามารถที่เรียกว่า Distributed Query Engine จึงทำให้การ Query ข้อมูลบน เอส ดี พี มีความรวดเร็วมากกว่าการ Query บน Hadoop โดยทั่วไปหลายเท่า และอีกทั้ง Data Analyst ยังสามารถใช้ซอฟต์แวร์ประเภท Business Intelligence ต่างๆ ที่คุ้นเคย สามารถเชื่อมต่อเข้ามาผ่าน เจ ดี บี ซี เหมือนกับ Database ทั่วไปได้ สำหรับ Storage Service ใน Softnix Data Platform มี Service ที่พร้อมใช้งานได้ทันทีได้แก่ Hadoop เอช ดี เอฟ เอส Spark Elasticsearch และ Prometheus สามารถเลือกใช้ความตามความต้องการและความเหมาะสมของข้อมูลตามเป้าหมายธุรกิจได้ ในส่วนของ Demo ผมจะสาธิตการนำเข้าข้อมูลประเภท ซี เอส วี โดยใช้ซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Dataiku และโหลดข้อมูลที่ได้จัดเก็บอยู่บน Data Lake Softnix Data Platform แล้วก็สาธิตในการใช้ฟังก์ชันของ Data Visualization ในการทำในการทำ Dashboard แล้วก็ลองใช้ Tableau ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ บี ไอ Connect เข้ามาที่ Softnix Data Platform เริ่มต้นจาก Dataiku ผมสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ ตั้งชื่อว่า Demo สอง นะครับ ผมทำการ Import ข้อมูลประเภทของ ซี เอส วี เข้าไปก่อนนะครับ ผมเตรียม Dataset ขึ้นมาที่ชื่อว่า Airport in Thailand เป็นรายชื่อสนามบินในประเทศไทยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างชุดข้อมูลที่เตรียมไว้ ก็จะมีชื่อจังหวัดนะครับ แล้วก็ประเทศ แล้วก็พิกัดต่างๆ ข้อมูลพิกัด ส่วนของ Dataset name ก็ตั้งชื่อตาม default นะครับ อันนี้เป็นข้อมูล ย้อนกลับไปดูที่ Flow นะครับ ก็จะได้ข้อมูล Dataset ที่เตรียมโหลดขึ้นไปยัง Softnix Data Platform การโหลดข้อมูลไปยัง Softnix Data Platform เราใช้ Visual Recipe ของ Dataiku ที่ชื่อว่า Prepare ในส่วนนี้ Data Output Dataset ผมมีการเชื่อมกับ Hadoop ไว้อยู่แล้วนะครับ Data Store จะจะเป็น เอช ดี เอฟ เอส ก็คือตัวนี้กำหนด Format เป็น ซี เอส วี High Compatible ถ้าเรากำหนด Format เป็นลักษณะนี้ เวลาเราอัปโหลด เราโหลดข้อมูลขึ้นไปยัง Hadoop เราสามารถ query ข้อมูลได้ทันทีนะครับ Dataset เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยน Dataset นิดนึง เป็นคำว่า Airport in Thailand Thailand Airport แล้วกันนะครับ Create เดี๋ยวผมรันเลยนะครับ เดี๋ยวรอจังตรงจุดนี้สักครู่หนึ่งนะครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็นข้อมูลที่ได้จากการโหลดขึ้นไปยัง Softnix Data Platform คราวนี้ผมจะไปที่ Softnix Data Platform นะครับ เพื่อเปิดดูข้อมูล Dataset ชุดนี้ เมื่อเราล็อกอินเข้ามายัง Softnix Data Platform ในส่วนของ Dataset ต่างๆ ที่ถูกโหลดขึ้นมานะครับ เราสามารถไปดูได้ที่ Data Catalog เราดูได้ที่ส่วนของ Data Store ทางผมเชื่อมต่อไปที่ Hadoop Data Store ที่ชื่อ Trino หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ Softnix Data Platform สามารถเชื่อมต่อ Hadoop Cluster ได้หลาย Cluster นะครับ ไปยังเมนูแท็บที่ชื่อว่า Data Explorer นะครับ ใน Data Explorer เราจะสังเกตเห็นข้อมูล Dataset ที่ถูกโหลดขึ้นมาในรูปแบบของ Schema ในที่นี้จะมี Dataset ชุดหนึ่งชื่อว่า Thailand Airport ที่เราโหลดขึ้นมา เดี๋ยวผมลองเปิดขึ้นมาให้ดูนะครับว่าหน้าตาข้อมูลเป็นยังไง ครับข้อมูลก็จะเป็นคล้ายๆกับที่เปิดใน Dataiku ซึ่งเราสามารถ query ข้อมูล เราสามารถที่จะ join เราสามารถที่จะใส่เงื่อนไขในการ query ข้อมูลต่างๆ ด้วยภาษา เอส คิว แอล ได้ และถ้าหากเราต้องการที่จะ browse เข้าไปดู dataset ที่อยู่ใน เอส ดี เอฟ เอส เราสามารถ browse เข้าไปได้ผ่านฟังก์ชันนี้นะครับ เอส ดี เอฟ เอส browse ข้อมูลจะถูกโหลดขึ้นไปยังโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า user Dataiku ดี เอส เอส manage dataset ครับ โปรเจกต์ที่ผมโหลดขึ้นไปก็คือ demo สอง dataset ที่ชื่อว่า Thailand Airport นั่นก็คือข้อมูลชุดนี้ เราสามารถดู property ของข้อมูลได้นะครับ ดู permission ดู owner ต่างๆได้จากในส่วนนี้ replication เป็น สาม นะครับ อันนี้เป็นค่า default ของ Hadoop โอเค ผมย้อนกลับมาที่ process เดิมนะครับ เข้าไปดูที่ตัวข้อมูล Airport Thailand ก็คือข้อมูลชุดนี้ เมื่อเราได้ข้อมูลที่ต้องการครับ เราสามารถเซฟ Data Catalog ตั้งชื่อ Data Catalog นะครับ ตั้งชื่อชุดข้อมูลนะครับ ระบุโปรเจกต์ การจัดการข้อมูลต่างๆใน Softnix Data Platform จะจัดการในลักษณะเชิงโปรเจกต์ เพราะฉะนั้นจะต้องสร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ในแต่ละโปรเจกต์ก็สามารถกำหนด User กำหนด Permission ต่างๆ ในการเข้าถึงได้เราสามารถระบุคำอธิบายชุดข้อมูลหรือว่า Metadata ได้จากส่วนนี้นะครับ เวลาเราบันทึก Metadata เสร็จ เราสามารถเข้ามาดูได้ในส่วนของ Data Catalog แล้วก็คำอธิบายชุดข้อมูลหรือว่า Metadata Metadata จะประกอบไปด้วย Metadata ที่เป็น Business Metadata Operation Metadata และก็ Technical Metadata ในส่วนของ Technical Metadata เราสามารถที่จะระบุ description ความหมายของในแต่ละ field ได้จากส่วนนี้ได้นะครับ ซึ่งส่วนนี้นี่เองก็จะเป็นส่วนที่ใช้ในการจัดทำเรื่องของ Data Dictionary ด้วย คราวนี้เราผมจะสาธิตในเรื่องของการทำ Data Visualize บน Softnix Data Platform นะครับ ไปที่ Project ผมบันทึกข้อมูลไว้ที่ Project ที่ชื่อว่า Demo เราจะไปสร้าง Data Visualize ได้ที่ส่วนนี้นะครับ Softnix Data Platform จะมีอยู่หลายโมดูลด้วยกัน แต่ในโมดูลของ Business Analytics จะเป็นส่วนนี้ มีชื่อย่อว่า เอส ดี พี บี เอ เราสามารถสร้าง Visualize ขึ้นได้ที่ส่วนนี้นะครับ หรือว่า Model Name Airport in Thailand ที่ผมสร้างไว้ใน Data Catalog เราระบุ Visualization ที่เราต้องการนะครับที่เป็นชาร์ตต่างๆ ซึ่งใน Softnix Data Platform ก็จะมีชาร์ตให้เลือกอยู่ในระดับหนึ่ง ผมขออนุญาตเลือกง่ายๆก่อนเป็นเป็น bar chart เราสามารถลากวางชุดข้อมูลครับได้ตามที่ต้องการ ประเภทครับเราสามารถเลือกได้ กำหนด sort by ต่างๆ ก็สามารถทำได้เช่นกัน เราสามารถระบุเรื่องของสี ตามต้องการนะครับ สมมติว่าทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เราก็จัดบันทึกไว้ ตั้งชื่อนะครับ โอเค คราวนี้เราไปสร้างแดชบอร์ด ในแท็บของแดชบอร์ด กดเครื่องหมายบวก ไปที่แท็บ บี เอ สนามบิน Visualize ที่ตั้งชื่อเมื่อสักครู่ชื่อว่าสนามบินนะครับ เราก็กด Add to Dashboard โอเค ในส่วนนี้เราเองเราก็สามารถที่จะ สร้าง Visualize ต่างๆนะครับที่ต้องการ ผมลอง add เพิ่มเข้ามาอีกสักตัวหนึ่งนะครับ เวลาเราได้ข้อมูลที่ต้องการเสร็จเราสามารถบันทึกเก็บไว้ได้ บันทึกเป็น dashboard ตั้งชื่อ dashboard นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราสามารถสร้าง dashboard ได้หลาย dashboard ในโปรเจกต์ เมื่อเราต้องการที่จะเข้าไปตรวจสอบเข้าไปดู เราสามารถ edit ในภายหลังได้นะครับ แก้ไขในภายหลังได้ เราสามารถเปลี่ยนตำแหน่ง ขยายนะครับ ตาม มุมมองตามความเหมาะสม หรือจะแก้ไข Visualization Chart ใหม่ ให้เหมาะสมกับ ลักษณะของข้อมูล สามารถบันทึกเก็บไว้ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการ ใช้ Softnix Data Platform ในฟังก์ชันต่างๆ คราวนี้ผมจะ connect เข้าไปที่ Softnix Data Platform ผ่านซอฟต์แวร์ บี ไอ อื่นๆนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ Tableau Desktop ที่ติดตั้งไว้แล้วนะครับ การเชื่อมต่อจาก Tableau สามารถทำได้ผ่าน เจ ดี บี ซี การเชื่อมต่อเข้าไปที่ Softnix Data Platform สามารถระบุ ยู อาร์ แอล ตามนี้นะครับ เจ ดี บี ซี trino colon slash slash แล้วก็หมายเลข ไอ พี port แปดสี่สี่สาม slash high username password ในส่วนนี้จะขึ้นอยู่กับที่เราตั้งไว้ที่ตัวแพลตฟอร์มนะครับ ตัว Softnix Data Platform การเชื่อมต่อจาก Tableau ไปยัง Softnix Data Platform จะเป็นลักษณะของ Secure Mode ก็คือมีการเข้ารหัสข้อมูลระหว่างการรับส่ง เราจะต้องระบุ property file ที่ใช้ในการกำหนดพารามิเตอร์สำคัญต่างๆในการเข้ารหัส ผมมีทำตัวเชื่อมต่อไว้ที่ไฟล์ trino dot property จากนั้นรอสักพักหนึ่งครับ เราก็จะสามารถ connect เข้ามาได้ ในส่วนของ Database เราสามารถเลือกเป็น Hive นะครับ Schema เลือกเป็น Default เราก็จะเจอ Dataset ต่างๆ ที่เราทำการโหลดไว้เก็บไว้ที่ Softnix Data Platform ในที่นี้จะเห็นว่ามี Thailand Airport ที่เราสร้างไว้นะครับ เราสามารถใช้งานใช้งาน Tableau ได้ผ่านช่องทางนี้ เช่นเดียวกับที่เราใช้ผ่าน Database ทั่วไปครับ เราก็จะเห็นข้อมูลต่างๆ บน Tableau ได้เหมือนกับ Database ทั่วไปครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หวังว่าน่าจะเห็นภาพ แล้วก็เข้าใจการทำงานของตัว Softnix Data Platform ขอบคุณครับ